ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RatchanonTH ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เราก็มาอยู่ที่หน้าจอมือถือของผม ผมจะมาสอนวิธีการทำให้ Minecraft เป็นภาษาไทย ซึ่ง Minecraft ปัจจุบันนี้นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมาจาก Play Store หรือว่า App Store ก็ตามนะครับ เราก็จะได้เป็นภาษาอังกฤษมา ซึ่งก็อ่านไม่ออกนั่นเองนะครับผม เข้าไปที่ Setting แล้วก็ไปที่ Language ก็ยังไม่มีภาษาไทยให้เลือกเลยนั่นเองนะครับผม โอเค นี่แหละครับ พอมันไม่มีภาษาไทยแล้วนะครับผม การที่น้องๆที่ยังไม่ได้แบบว่าเรียนสูงหรือว่ายังไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะไม่สามารถอ่านออกได้ อย่างเช่น how to play อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ เราก็ไม่สามารถอ่านได้นั่นเองนะครับผม โอเค วันนี้นะครับ พี่บอยจะมาทำให้ทุกคนนะครับ สามารถอ่านทุกสิ่งทุกอย่างใน Minecraft ออกนะครับ เนื่องจากว่าทำให้มันเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับผม หรือว่าใครอ่านภาษาไทยไม่ออกมีไหมเนี่ยฮะ อ่า ซึ่งตอนนี้นะครับ Minecraft ออกเวอร์ชันใหม่นะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสองสอง นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามานั่นเองนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดาวน์โหลด Resource Pack ของผมกันเลยนะครับ โดยใช้แอป Safari นะครับผมเข้าไปที่ Safari เลยทีเดียวนะครับผม จากนั้นก็ทำการพิมพ์ข้างบนหัวมันตรงนี้นะครับ อันนี้ลบออกให้หมดเลยนะครับปึ๊บ จากนั้นพิมพ์ตรงหัวมันว่า bit นะครับ bit นะครับผม จุด ly นะครับ แล้วก็เครื่องหมาย slash จากนั้นก็พิมพ์คำว่า สอง แล้วก็ r ใหญ่ q ใหญ่ แล้วก็ n เล็ก y เล็ก w เล็ก h เล็กนะครับ พิมพ์ตามนี้นะครับผม จากนั้นนะครับให้เรากด go ไปได้เลยนะครับ กด go ไปได้เลย นี่มันก็จะเข้ามาสู่หน้าดาวน์โหลดแล้วนะครับผม จากนั้นให้เราแตะไปที่ Minecraft พี อี ตรงนี้นะครับผม แตะเข้าไปเลยครับหนึ่งครั้ง มันจะเด้งหน้า Lazada ลง Lazada อะไรมา ก็ไม่เป็นไรครับ ให้เราปิดไปก่อนเนาะ ปิด Lazada ไปงี้นะครับจึ๊บ อ่ะ มัน ถ้ามันเป็นแบบนี้ให้เรากด Repair your download นะครับ Repair your download แล้วกด continue ตรงสีน้ำเงินนี้นะครับ ให้เราโหลดมาอีกรอบนึง มันเด้งหน้าอะไรขึ้นมา Lazada Lazada ให้เราปิดไปครับ Lazada Lazada ถ้ายังไม่ได้นะครับ รอสักครู่นะ กด Repair your download อีกรอบนึงครับ มันไม่รู้เป็นอะไรนะครับ โฆษณามันเยอะจัดนะครับ ในเว็บฝากไฟล์นี้นะ ก็กดดาวน์โหลดจนกว่าจะได้นะครับ จนกว่ามันจะไม่ขึ้นโฆษณา โอเคครับผม ตอนนี้มันไม่ขึ้นโฆษณาแล้วนะครับผม เราก็ดาวน์โหลดไปได้เลย เมื่อเราดาวน์โหลดจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ ลูกศรเห็นไหมลูกศรอยู่ในวงกลมเนี่ยนะครับ มันชี้ลง เมื่อมันหยุดกระพริบแล้ว หรือว่ามันหยุดเคลื่อนไหวแล้วนะครับ ให้เราปิดไปได้เลยนะครับผม โอเค ปิด Safari ไปได้เลยนะครับผม จากนั้นให้เราเข้าไปที่ไฟล์ แอปไฟล์นะครับ ตรงนี้ ถ้าใครไม่มีแอปนี้ให้ไปดาวน์โหลดมานะครับผม พิมพ์ว่าสระไอไม้มาลาย for fun ลอลิงการันนะครับผม ไปดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับผม เป็นของ Apple นั่นเอง โอเค เมื่อเราเปิดเข้ามาในแอปไฟล์นะครับ ให้เรากดตรงที่เลือกหานะครับ กดสองครั้ง หรือว่ากดย้ำๆไปเลยก็ได้ โอเค จากนั้นให้เราไปที่ใน iPhone ของฉันนะครับผม แล้วไปที่ดาวน์โหลด รายการดาวน์โหลดนะครับ จะเห็นไฟล์ แซด ไอ พี ตัวเบิ่มๆในตัวสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ แล้วข้างล่างมันเขียนว่า Minecraft พี อี ภาษาไทยนั่นเองนะครับผม ให้เราแตะค้างไว้นะครับ จากนั้นให้เราทำการคัดลอกนะครับ กดตรงคำว่าคัดลอกนะครับผมปึ๊บ โอเค จากนั้นให้เราแตะไปที่เลือกหา ดับเบิลแตะเลยนะ ดับเบิลแตะเข้าไป โอเค จากนั้นก็กดไปที่ใน iPhone ของฉัน แล้วกดไปที่เห็นไหมครับ โฟลเดอร์ Minecraft ตรงนี้ Minecraft กดกดไปเลย กดไปที่เกมนะครับ จึ๊บ กดไปที่ คอม ดอท โมแจง แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Resource Pack นะครับ จะมีตัว R E S O U R C E เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ Resource Pack นะครับ ให้เรากดเข้าไป จากนั้นกดแตะตรงที่ว่างเปล่าค้างไว้นะครับ แล้วก็กดตรงที่คำว่าย้ายมาที่นี่นะครับ ย้ายมาที่นี่นะครับ กดไปเลย ฟึบ นี่นะครับผม เพียงเท่านี้ก็เป็นการลง Resource Pack เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับผมให้เรากดปุ่ม Home สองครั้งนะครับ หรือว่าถ้าเป็น อ่า ไม ไอ iPhone สิบเอ็ด หรือว่า iPhone ที่ไม่มีปุ่มข้างล่างเนี่ยนะครับ ให้เราเลื่อนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ค้างไว้ แล้วก็ทำการเลื่อนหา Minecraft แล้วก็ทำการปิด Minecraft ไปนะครับผม จากนั้นเราก็เปิด Minecraft มาอีกรอบหนึ่งครับ โอเค เมื่อเราเปิด Minecraft ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Setting นะครับ ตอนนี้เราเลื่อนขึ้นไปหาคำว่า Global Resource Pack ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันมีกระพริบ เห็นไหม เห็นรูปพี่บอยขึ้นมาไหมครับ กดเข้าไปเลยนะครับผม จากนั้นเลือกไปที่ My Pack นี่จะเห็นว่า Resource Pack ของเราเนี่ยมาอยู่ใน Minecraft แล้วนั่นเองนะครับ ก็กดไปที่หน้าพี่บอยหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กด Active ตรงนี้นะครับ ชึบ โอเค เสร็จแล้วก็ย้อนกลับนะครับ ตรง ตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้มันกำลังโหลด Resource Pack เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับ มันได้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าของใครที่แบบว่าโหลด Resource Pack เสร็จแล้วมันไม่เปลี่ยนนะครับ ให้กดไปที่ตั้งค่านะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ ไปที่อันสุดท้ายนะครับ เป็นรูปโลกนี้นะครับ นะครับผมมันก็จะมีภาษาให้เราเลือกนะครับ ก็เลือกเป็นภาษาไทยภาคกลางนั่นเองนะครับผม นะครับ จากนั้นเราก็กดย้อนกลับ แล้วก็สามารถที่จะอ่านข้อความใน Minecraft เป็นภาษาไทยได้เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าสระเนี่ยยังลอยอยู่นะครับ สระยังลอยอยู่และไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะทำให้มันไม่ลอยได้นั่นเองนะครับผม อ่า เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ iOS นะครับ ต่อไปไปดูของ Android กันได้เลยนะครับผม ซึ่ง Android นะครับ ผมขอแนะนำว่าจะต้องใช้แอปนี้นะครับ เพื่อให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับผม ให้เราไปดาวน์โหลดแอปนี้มาก่อนครับผม MiFile นะครับผม พิมพ์ว่า mi ครับ Mi แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ file นะครับ MiFile ก็จะขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผม Mi File Manager นะครับผมติดตั้งไปเลย โอเค มันก็จะติดตั้งนะครับผม เมื่อมันติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่ที่หน้าจอใช่ไหมโอเค เราจะใช้ สาม อันนี้นะครับ เหมือนกับ iPhone เลย แต่ว่าเราทำใน Android นะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ เว็บเบราว์เซอร์ จากนั้นนะครับผมให้เราพิมพ์อ่าอันนี้จะไม่เหมือนของ iOS แต่อันนี้จะพิมพ์แบบนี้นะครับ bit dot ly slash สาม w f ใหญ่ m ใหญ่ j ใหญ่ j เล็ก แล้วก็ m ใหญ่นะครับผม จากนั้นก็กด go ไปได้เลยนะครับ โอเค จะเห็นไหมครับ พี อี ภาษาไทยตรงนี้ให้เรากดไปที่ตรงนี้เลย โอเค ตอนนี้ครับ มันเริ่มต้นดาวน์โหลดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ลูกศรตรงนี้ เมื่อลูกศรดาวน์โหลดมันหยุดแล้วนะครับ เราก็ปิดเข้ามาที่หน้าจอหลักนะครับ จากนั้นให้เราไปที่ตัวจัดการไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ นะครับ เมื่อเราเข้ามาสู่หน้านี้แล้วให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงแฟ้มตรงนี้นะครับ ชึบนี่ครับผม แล้วกดไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม จะเห็นว่าอ่า พี อี ภาษาไทยมันจะเป็น m mcpc อะไรประมาณนี้ชื่อยาวๆหน่อยนะครับ หนึ่งจุดสิบหกจุดสอง สอง หนึ่งขีดอะไรประมาณนี้ครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นให้เราเปิดด้วย Minecraft นะครับ ให้เราเปิดด้วย Minecraft มันจะมีแถวๆนี้แหละนะครับ ให้เราเลือกเป็น Minecraft นะครับผม จากนั้นนะครับ Minecraft ก็จะเด้งขึ้นมานั่นเองนะครับ Minecraft เด้งขึ้นมาแล้วมันก็บอกว่า import started ตัวนี้จะง่ายหน่อย คือเราไม่ต้องไปแตกไฟล์ โอเคครับผม successfully นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม จากนั้นให้เราไปที่ setting ได้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับ เห็นครับว่า global resource pack กดเข้าไปครับ แล้วกดเข้าไปที่ my pack ตรงกลางนะครับปึ๊บ กดไปที่รูปหน้าพี่บอยแล้วกด active เสร็จแล้วกดย้อนกลับครับ เห็นไหมครับ มันกำลังโหลด resource pack เข้ามาแล้ว นี่ก็เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม โอเคครับเนี่ยครับก็ทุกอย่างก็จะเป็นภาษาไทยกันแล้วนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่านะครับคีย์บอร์ดเมาส์ตัวควบคุมการสัมผัสอะไรต่างๆเสียงการจัดเก็บอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมดูข้อมูลส่วนตัวก็ได้นะครับถ้าใครอยากจะเปลี่ยนชื่อก็สามารถกดไปที่ตรงนี้นะครับชื่อของเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ที่นี่นะครับผมส่วนถ้าใครอยากจะเปลี่ยน skin ก็สามารถทำได้นะครับแก้ไขตัวละครตรงนี้นะครับนี่แล้วก็เลือกเจ้าเป็นเจ้าของเนี่ยนำเข้าแต่ตอนนี้มันมีแค่รูปนี้รูปเดียวเนี่ยนำเข้าได้หรือเปล่า <laughs> ไม่น่าจะได้นะครับนั่นไม่ใช่ skin Minecraft งูโอเคครับผมก็เพียงเท่านี้นะครับผมนะครับแล้วก็เท่านี้แหละบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ